คุณสุทธิชัยหยุ่น สื่อมวลชนอาวุโสเดี๋ยวรอดูนะ The White Lotus ที่คุณสุทธิชัยเนี่ยไปรับบทแสดงเป็นพระด้วยนะคะ
อืม
คุณสุทธิชัยโพสต์ถึงสำนักวิจัยต่างๆ วิเคราะห์ พยากรณ์ว่าประเทศไทยกำลังจะต้องเผชิญกับความท้าทายสาหัสอะไรบ้างในปีหน้า ในขณะที่เวลานักข่าวไปถามนายก
อืม
เราไม่เคยได้สาระใดๆจากนายกเลย ถามช้างตอบม้า ถาม เอ็ม โอ ยู ยกเลิกได้ไหมบอกจะโดนเพื่อนบ้านฟ้อง ถามอะไรตอบไม่เคยได้ ต้องมีพระอันดับข้างๆ ขออนุญาตใช้คำนี้เถอะ ต
ครั้บ
องมีสนมทั้งหลายเนี่ยคอยบอกคอยกระซิบ เมื่อวานเราเอาคลิปมาให้ดูเนี่ย คุณอนุทินยังต้องช่วย ใครยังต้องเอาใจช่วย จะตอบอะไรที่แบบจะเป็นมีม เป็นการล้อเลียนในโลกโซเชียลอีกไหม ไปต่างประเทศจะทำอะไรให้ขายหน้าอีกหรือเปล่า บ้านเรามีปัญหา มีความท้าทายสาหัสรออยู่ ปีนี้เห็นแล้วปีหน้าจะหนักกว่านี้หรือเปล่า เพราะคุณสุทธิชัยบอกว่าความท้าทายไม่ได้อยู่ในตำราเศรษฐศาสตร์ หรือภูมิรัฐศาสตร์เล่มไหน คือปัญหาของไทยที่ไม่รู้ว่าอำนาจบริหารประเทศจริงๆ อยู่ที่ใคร พี่ก้องคุณผู้ชม
อืม
ซึ่ง นี่คือมหาภัยของประเทศที่หลายคนไม่อยากพูดถึง แต่มันคือปัญหาที่หนักหนาที่สุด คุณสุทธิชัยเนี่ยสรุปเป็นสำนวนภาษาอังกฤษว่า elephant in the room ของจริง
อืม
elephant in the room ก็คือว่า เฮ้ย เราทุกคนเห็นหมดนะ แต่พยายามจะซ่อนไอ้ปัญหาใหญ่ๆ คนที่มีหน้าที่กลับมองไม่เห็น ถ้าเป็นไปตามนี้ก็คือว่า
อืม
ปัญหาหรือสถานการณ์ยากลำบากที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่คนที่เกี่ยวข้องไม่อยากเห็นไม่อยากพูดถึง
อืม
ก็คือเรื่องนายกทับซ้อน อันนี้พิมพ์ตีความที่คุณสุทธิชัยพูดเองนะพี่กองคุณผู้ชม
อืม
ก็คือว่า พฤติกรรมมันชัดอะว่าใครคือนายกตัวจริง แล้วกฎหมายอนุญาตให้ทำได้หรอ
อืม
มันทำไม่ได้ แต่ผู้มีอำนาจเนี่ยดูจะตรวจสอบเรื่องนี้แบบไม่อยากจะตรวจสอบ ไม่อยากจะยุ่ง
อืม
เพราะอาจจะรู้ว่าเฮ้ยรอบนี้เขาอยู่นาน ถ้าแพ้เขาอะไอตัวเรามันมีปัญหานะ เลยไม่มีใครอยากจะยุ่ง ไม่มีใครอยากจะเข้ามาตรวจสอบ แล้วถ้าเขาอยู่นานหน้าที่การงานของเรามีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าพฤติกรรมเป็นยังไง แต่ไม่อยากจะเอาจริงเอาจังในการตรวจสอบ
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะอ่าวันนี้
จริงพี่กอง นี่คือปัญหาใหญ่อ่ะ
คนถือคติแบบนี้กันเยอะแม้แต่
อืม
คนที่เป็นนายแบกนางแบกทั้งหลายที่ออกมาแถลงแถลงไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
ค่ะ
คือเอาละเรื่องอื่นเนี่ยผมเข้าใจได้นะแต่ไอ้เรื่องที่
อืม
ไม่ติดคุกเลยสักวันเดียวเนี่ย
อืม
คนที่ทำหน้าที่สื่อแล้วแถแทนเนี่ยนะว่าคุณไม่อายเหรอ
นั่นดิ
ใช่ไหม
จริงพี่
เออคือเอาโดยสามัญสำนึกอะไม่ไม่
อืม อืม
เอาความเป็นพรรคเอาความเป็นอะไรออกไปเนี่ยนะชอบไม่ชอบทักษิณออกไปเนี่ยนะ
อืมค่ะ ค่ะ
โดยสามัญสำนึกเนี่ย มันก็ต้องเห็นอยู่แล้วอะ
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องพ่อตัดสินใจหรือพูดแทนลูกแบบเนี้ย
ค่ะ
โดยสามัญสำนึกคุณก็ต้องรู้ว่าเหมือนที่คุณสุทธิชัยบอกจริงๆไม่ใช่เฉพาะคุณสุทธิชัยแหละ
อืม
ใครติดตามเราก็จะรู้ว่าเราก็พยายามจะชี้ให้เห็นหรือเราไม่ชี้คุณผู้ชมจำนวนหนึ่งก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับเรื่องสำคัญสำคัญถามสดๆเนี่ยตอบไม่ได้
ค่ะ
เมื่อวานนักข่าวถามเรื่องอที่ภูมิใจไทย โหวตสวนวิปใช่ไหม
ค่ะ
คุณแพทองธารก็บอกก็ไม่มีอะไร
อ่า
ก็มีความคิดเห็นต่างในพรรคเดียวกันยังเห็นต่างกันเลยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคอยดูสิ
พ่อออกมาด่า
ออกมาหวด
พ่อออกมาด่า
เหมือนที่ไปหัวหินอย่างนั้น
ใช่ใช่
นะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรมนั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่สโนว์โมบิลในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง สาม คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ หก ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สองหกแปดศูนย์